หอยขมให้จูบ
น่าจะดีครับมันเยอะเกิน
ในฮอตโลแล้วบ่
ฮะ
ในฮอตโลแล้วบ่เขาช่างหลายโลดิ
กิโลครับ
โอ้ย
กิโลกระเป๋า
ยังมีวิทย์พอปอได้งมลงงมซอยจังนี่
ลงมานะแม่
ฮะ
ลงมา
มีได้ขี้ขานพอปอฮดนันทิดาให้แล้วอยู่
เบิ่ง พ่อโลแล้ว
เราปลอยหลายๆอยู่ปลอยหลายๆก็มูนี่
ข้างล่างที่สอง
เออขั้นสุดมือมีค่อยเห็นเนี่ย เอาเข้าเอาสองมือเช้าเลยแล้วเราขี้ตมนะมันจะเต็มอยู่ นี่หอยขมนะครับ หอยจูบ หอยจูบในสระ
พ่อเห็นเส้นเหลือง
มารดน้ำ ฝรั่งกิมจู วันนี้ใช้วิธีการรดแบบใหม่ ใช้ปั้มหอยโข่งครับ ใช้ปั้มหอยโข่ง ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์อยู่โน่นนะครับรถเข็น ครับ เป็นรถเข็นนะครับ ห่างจากนี่
มันก็ได้ครับก็จะคือ
ร้อยร้อยเมตรนะครับสายไฟยาวร้อยเมตร
พูด
เพราะว่าที่รถแบบเดิมเนี่ยมันจะมีปัญหาคือเพี้ยมันเยอะ เพี้ยมันเยอะเราก็เลยเปลี่ยนวิธีการรด ใช้สายยางรดนะ ใช้สายยางฉีดเลย จะล้างเพลี้ยได้ด้วยนะครับ แล้วก็รดแบบเดิมเนี่ยน้ำน้ำมันไม่พอนะครับน้ำเต็ม ท่อหนึ่งนิ้วครับ สีดา นะครับ ฉีดรด แบบนี้เลยนะครับ ฉีดรดแบบนี้เลย เพื่อป้องกันเพลี้ยด้วยนะครับแล้วก็ ล้างใบ ฝรั่งด้วยนะครับ ฉีดเลยครับ รดได้ทั้งวันครับ มันก็จะชุ่มกว่าด้วยครับว่าปริมาณน้ำนี่มันจะเยอะ เนื่องจากว่าแต่เดิมผมใช้ท่อดำนะครับแต่ว่า ไอ้ท่อ พี อี นะครับว่าแหล่งน้ำ มาจากโซลาร์เซลล์ข้างบนโน่นนะครับมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยเพียงพอนะครับ ก็เลยว่าเอาหอยโข่งมารดดีกว่าแล้วก็ เตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะ ไปรดอีกสวนหนึ่งนะครับ เพราะว่าปีนี้ว่าจะปลูกเพิ่มอีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับห่างกัน หนึ่งกิโล ก็เลยเตรียมระบบน้ำไว้ ที่สวนโน้นผมก็ ว่าจะไม่ไม่ใช้ พี อี นะครับ ไม่ใช้ท่อ พี อี จะใช้วิธีการรดแบบนี้แหละนะครับ เดินรดเอาจะได้ประหยัดนะครับ ประหยัดเรื่องระบบน้ำแต่ต้องอาศัยความขยันหน่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็รดสักครั้งหนึ่งก็ได้ นะ ว่ามันติดลำห้วยนะครับ ที่แปลงนั้นมันดูดลำห้วยได้ตลอดนะครับ ช่วงช่วงฤดูปกติ แต่ช่วงหน้าแล้งก็ต้อง ช่วงแล้งก็ต้อง เสี่ยงดวงกัน นี้พี่สาวมางมหอยนะครับหอยขม แล้วก็พ่อตากำลัง เกรดนะครับไถเกรด ไถเกรดสระนะครับ เกรดสระใหม่จะลงปลาช่อนนะครับ ลงปลาช่อนแล้วก็ปลานิล แล้วก็กุ้งฝอยหอยขมนะครับหอยขมจะเลี้ยงแบบ ลองเลี้ยงแบบให้อาหารดูเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันเยอะนะครับหอยขมนี่เยอะมาก ไม่ได้ให้อาหารมันนะครับ เกิดตามธรรมชาติ บ่อนี้ก็เยอะนะครับเนี่ยบ่อนี้ที่ดูดดูดปลาออกไปเนี่ยเยอะมากนะครับหอยขม ไม่ได้เลี้ยงนะครับให้อาหารมันเฉยๆ โอ้แดดหมดแล้ว แดดอ่อนปั๊มไม่ทำงาน หรือมันหลุด พ่อตา มา เปิดหนองให้นะ มะม่วงออกดอก